ทุกวันก็ยังคงเหมือนเดิม มีแต่เรื่องน่าเบื่ออยู่ตลอดเวลา อยากจะโทษใครบางคน ที่ไม่ให้มีเรื่องอะไรเกิดขึ้นเลย แต่ว่า เอาฮะ เอา เฮ้ย อืมอืมอืม อืมอืม อืม เฮ้ย น่าสมเพชแฮะ อืม ตื่นมาก็เจอก้นแมวเนี่ย ชีวิตของฉันมันน่าสมเพชเกินไปแล้วนะ เฮ้ย เยอะ เฮ้ยเฮ้ย โอ้ยเจ็บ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  ตื่นมาก็เจอก้นคนเองก็แบบนี้ก็มีปัญหาแล้วสิ รุ่นพี่มิสกิอย่าอย่ามานอนห้องคนอื่นตามใจชอบสิครับ
เอ้ย ฉันน่ะอนาคตอยากเป็นเจ้าสาวล่ะ
ถ้าจะละเมอพูดแล้วก็กรุณานอนหลับด้วยสิเป็นกฎของโลกนี้นะครับ
ที่รักกลับมาแล้วเหรอคะกลับเร็วจังเลยนะคะ
อนาคตเริ่มขึ้นแล้วเหรอเนี่ย
จะทานข้าวก่อนหรืออาบน้ำก่อนดีหรือว่าจะโดนทุ่มก่อนดีล่ะคะ
ที่นี่ไม่ใช่สนามซูโม่นะครับ
แปลงขัดไหม
ต้องพูดว่าตัวฉันก่อนไม่ใช่เหรอครับ
ถ้างั้นมาเล่นเกมกันเถอะ
อย่ามาเปลี่ยนเรื่องตามใจชอบสิครับแล้ววันนี้ต้องไปโรงเรียนด้วยไปเตรียมตัวเถอะครับ
มาเลยมาเลย มาเล่นต่อจากเมื่อวานกันเถอะนะดีละถ้ารุ่นน้องคงเล่นเอาชนะฉันได้ครั้งหนึ่งแล้วก็ฉันจะถอดเสื้อผ้าหนึ่งชิ้นดีไหมล่ะแบบเนี้ยฮะเพื่อสุขภาพทางสายตาไงเล่า
เออ เฮ้ย
ตื่นเต้นจังเลยนะมาได้สวมมาเป็นผู้ใหญ่เป็นห่วงโซ่ของตัณหายังไงล่ะ
เฮ้ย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  เฮ้ยอยู่ไม่ได้แล้ว
เดี๋ยวก่อนคันดา
ยายอาจารย์ทำไมใส่ชุดเปิดหน้าอกซะขนาดนั้นล่ะครับวันนี้เป็นวันประถมนิเทศของโรงเรียนไม่ใช่เหรอ
ถ้างานที่เป็นพิธีแล้วก็หมายถึงการเข้าสังคมเพื่อไปหาผู้ชายใช่ไหมล่ะ
นี่คิดจะร่วมนักเรียนใหม่หรือไงครับ
จะบ้าเหรอก็มีพ่อคุณพ่อที่โสดๆดูดีด้วยไม่ใช่เหรอยิ่งไปกว่านั้นนะอันนี้
อ่ะเงย อย่าอ๋อ ฮะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย แล้วทำไมฉันต้องมาซ่อมป้ายที่หักนี่ด้วยเล่าเฮ้ยเฮ้ย
ดูสิ นี่ซากุระโซไงล่ะ
ฮะ
อ๋อ เป็นหอพักที่ให้พวกที่มีปัญหามาพักที่นี่สินะ
ใช่ ที่นี่คือซากุระโซ เป็นหอสำหรับพวกเด็กมีปัญหาของโรงเรียนมัธยมที่อยู่ในเครือของมหาวิทยาลัยศิลปะซุยเม ง่ายๆก็คือ
รุ่นน้องคงฉันน่ะจะถอดให้มันตื่นตาตื่นใจไปเลย
ง่ายๆก็คือเป็นรังของพวกแปลกประหลาด
ชว
ห้องพักหมายเลขสองศูนย์หนึ่งคามิอิคุซะมิซากิชั้นปีสามสายศิลป์สร้างอนิเมะร่างแบบตัดต่อแก้ไขทุกอย่างทำด้วยตัวเองจนกลายเป็นอนิเมะขายดีชื่อดังสุดๆ
รุ่นน้องคุงหนีไฟโดยที่ยังไม่ได้เริ่มเนี่ยไม่สมกับเป็นลูกผู้ชายเลยนะ อ้าวมาร่วมเดินทางไปยังโลกแห่งกามารมณ์กันเถอะ
อ๋อ ไงโซระตะกลับมาแล้วล่ะ
ห้องพักหมายเลขหนึ่งศูนย์สามรุ่นพี่มิทากาจินชั้นปีสามสายทั่วไปผู้รับผิดชอบเรื่องบทอนิเมะของรุ่นพี่มิซากิแต่ว่า
แล้วจะติดต่อไปหานะ
อย่าเป็นนักเรียนมัธยมปลายแต่ทำตัวเที่ยวหญิงเกินวัยสุด
จากนั้นก็คุณซูซูเนะที่เป็นพริตตี้สุดสัปดาห์นี้ก็คุณรูมิที่เป็น โอ เอล ภรรยาสาวก็เป็นอาทิตย์หน้าสินะ
ภรรยาสาว
นี่เสร็จหรือยัง
ๆอาจารย์สอนศิลปะเซนโกคุจิฮิโร่เป็นผู้ดูแลซากุระโซและปัจจุบันอายุเลเวลเลยสามสิบแล้วยังขึ้นคานไม่ลงมาเลยสัก
อายุยี่สิบเก้ากับอีกสิบห้าเดือนต่างหากเลย
หัวเรื่องหนวกหู ท่านรัสเกตกลับมาแล้วถึงคุณเอสเนื่องจากอยู่ในช่วงกำลังสร้าง middleware อยู่จึงอยากจะขอร้องให้ทำการบีบอัดเสียงให้น้อยลงกว่านี้หน่อย ถ้ายังโหวกเหวกจะทำการส่งไวรัสไปให้วงเล็บยิ้มจากเมจัง
มามาเมจัง ห้องพักหมายเลขหนึ่งศูนย์สองอาคาสกะริวโนสุเกะชั้นปีสองสายทั่วไปเป็นคนออกแบบโปรแกรมที่จดสัญญาให้กับบริษัท เขาได้พัฒนาสร้างเมดจังโปรแกรม เอ ไอ ที่สื่อสารตอบรับทางเมลโดยอัตโนมัติซึ่งเป็นวิธีเดียวที่เขาจะติดต่อกับโลกภายนอก
ดูเหมือนจะไม่มีใครกวนใจอยู่นะไปต่อกันอีกสักยกไหมล่ะ
อย่านะ และก็ตัวฉันทันดาโซรตะชั้นปีสองสายทั่วไปมีลักษณะธรรมดาความฉลาดก็ธรรมดาไม่มีความสามารถโดดเด่นให้พูดถึง
ถ้าซ่อมเสร็จแล้วช่วงบ่ายก็มารายงานอาจารย์ที่ห้องพักอาจารย์ด้วยนะอ่ะแล้วก็อย่าไปสายด้วยล่ะ
อย่าจะไม่ต้องมาพูดเลยนะ
จังแต่งงานให้ได้ล่ะถ้ายังไม่ได้อีกแล้วก็จะให้แต่งกับรุ่นน้องคุงก็ได้นะ
พูดบ้าอะไรเนี่ยเออฮะ บ้าเอ้ยเป้าหมายของฉันมีเพียงอย่างเดียว คือสิ่งนี้ออกไปจากซากุระโซให้ได้เลย
แมว
เออพวกเราโรงเรียนมัธยมปลายเครือมหาวิทยาลัยสายศิลป์ซุยเมจะแบ่งเป็นสายทั่วไปและสายศิลป์ในสายศิลป์นั้นจะมีทั้งสายดนตรีสายศิลปะอีกทั้งยังมีอีกมากมายหลายสายเลย
เหนื่อยชะมัดเลยแฮะ
นายก็เจอเรื่องแย่ๆสินะ
อ๋อมิยาระ
อยู่ใต้ชายคากับผู้ประหลาดนั่นต้องอดทนอดกลั้นไม่ให้เสียสติตามไปด้วยสินะ
ตายสิ
แล้วก็นะขณะคุงตั้งใจจะอยู่ซากุระโซไปถึงเมื่อไหร่กันล่ะ
อ๋ออาโอยามะ
โอ้นานามิเองก็อยู่ห้องเดียวกันเหรอ
ไม่รีบออกมาแล้วก็จะสายเกินไปนะบอกว่าจะรีบหาคนเลี้ยงให้คดีให้ได้แต่นี่มีมาเพิ่มเป็นหกตัวแล้วไม่ใช่เหรอ
เลิกเป็นพระเอกได้แล้วนายน่ะชอบพาพวกเพศเมียเข้าห้องตลอดเลย
อย่าพูดอะไรช่วยให้เข้าใจผิดสิเดี๋ยวคนอื่นจะว่าอยู่ซากุระโซน่ะดีแล้วล่ะ
ตายสิก็เพราะตอนนั้นแหละ
ฮะ
ฉันตัดสินใจแล้ว จะพาเจ้านี่กลับไปด้วยนะ
เอ๊ะ แต่ว่าที่หอเขาห้ามไม่ใช่เหรอ
ฉันจะรีบหาคนมาเลี้ยงให้เร็วที่สุดจะดูแลจนกว่าจะถึงตอนนั้น
เอ๊ะแล้วถ้าถูกจับได้ล่ะ
ถึงตอนนั้นค่อยคิดทีหลัง
ฮะ แต่สุดท้ายก็
จะยอมทิ้งแมวตัวนั้นหรือจะย้ายหอไปอยู่ซากุระโซเธอจะเลือกเอาแบบไหนล่ะเนี่ย
เอ๊ะซากุระโซ
เข้าใจแล้วล่ะครับจะย้ายไปซากุระโซครับ
คันดะคุง ถ้านายยังเลี้ยงแมวอยู่แบบนี้นะนะยังไงก็ไม่มีทางได้กลับมาอยู่หอเดิมได้ไม่ใช่เหรอ คันดะคุง
แต่ว่าจะให้บอกว่าทิ้งให้เคอรี่แบบนั้นหรือไงเห็นกล่องวางอยู่สั่นกึกๆอยู่ตอนหน้าพอเปิดก็เจอแมวร้องเมียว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 ใครจะไปทนปล่อยไว้แบบนั้นได้กันเล่า
สงสัยน่าจะโดนคำสาปแน่เลยนะแบบนี้
จะโดนสาปหรือไม่โดนสาปก็เหอะก็ปล่อยไว้แบบนั้นไม่ได้หรอก
เป็นคนที่จิตใจดีจริงๆนะ
เอ๊ะ
เอ๊ะ เออเออยังไงก็เถอะถ้าอยากจะออกมาจริงๆแล้วก็ต้องคิดหาทางออกให้ได้นะ อ้าวให้พวกฮิคารินะ
โอ้ยลูกชิ้นปลานี่
พอดีของพวกนี้ที่ร้านสะดวกซื้อที่ทำงานพิเศษอยู่ใกล้หมดอายุแล้วก็เลยขอซื้อในราคาพิเศษมาได้นะ
ลำบากแย่เลยนะเธอน่ะทำงานพิเศษหลายที่เลยสินะแบบนี้
อืม
อืมโรงเรียนสอนนักพากย์สินะใช้เงินเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
อืม ก็ประมาณนั้นแหละ
อ๋อ ยอดไปเลยนะอาโอยามะน่ะ มาจากโอซาก้าคนเดียวแล้วยังต้องพยายามอย่างหนักอีกอ่ะ
นั่นก็เพราะที่นี่มีโอกาสให้ยังไงล่ะ ทั้งโรงเรียนสอนนักพากย์ทั้งได้พากย์อนิเมะชื่อรุ่นพี่คามิอิกุสะอีกซึ่งประสบการณ์แบบนี้หาที่ไหนไม่ได้ง่ายๆเลยนะ ว้าว
ถ้างั้นไม่ลองย้ายมาอยู่ที่ซากุระโซแทนฉันเลยล่ะ
เฮ้ย เรื่องนี้กับเรื่องนั้นไม่เกี่ยวกันสักหน่อย ฉันไม่ได้มีพรสวรรค์แบบรุ่นพี่คามิอิกุสะมีแต่ว่า ฉันต้องใช้ความพยายามเท่านั้นล่ะ
อ้าวคันดะเหนื่อยหน่อยนะซ่อมป้ายเป็นไงบ้าง
ครับบ้านไม่เบี้ยวแล้วล่ะครับแล้วอาจารย์ลาปฐมนิเทศวันนี้เป็นยังไงบ้างล่ะครับ
ไม่เจอชายโสดดีๆเลยสักคนมีแต่คนที่แต่งงานแล้วทั้งนั้นแต่ก็ขอแลกเบอร์มาเผื่อไว้แล้ว
นี่คุณเป็นอาจารย์จริงเหรอเนี่ยช่วยมีจรรยาบรรณกับอาชีพการสอนให้มากกว่านี้หน่อยนะครับ
ของแบบนั้นน่ะทิ้งไปพร้อมกับไอ้นั่นของพ่อแล้วแหละนะรู้มา
เอ้ยนี่ผมได้ยินคำว่าไอ้นั่นจากปากผู้หญิงครั้งแรก
ไอ้นั่นแล้วยังไงล่ะ อันนี้
อ๋อ ฮะ
ญาติของฉันจะให้ฝากดูแลเด็กที่ซากุระโซวันนี้ มาจากอังกฤษชื่อว่าชีนะมาชิโร่
หาฝากดูแลที่ซากุระโซแบบนี้จะไม่ดีต่อการเรียนนะ
เธอจะรอที่หน้าสถานีหกโมงเลิกเรียนแล้วก็ไปรับมาด้วยล่ะ
อีกแล้วเหรอครับใช้ผมไปทำ quest แบบนี้ตลอดเนี่ยอาจารย์เป็นเจ้าของร้านบาร์หรือยังไงครับ
น่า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 
คนเยอะนะเนี่ย
อืมใช่
เออดีจริง
ๆดีนะเยอะ
หมาแมวไม่เดินบ้างเลย
อ๋ออ๋อ
ขอโทษนะจ๊ะ
อ๋ออ๋อ
ไงเจะหนูคันดาไม่ใช่เหรอเนี่ยวันนี้ได้ปลาซาบะชั้นดีเลยนะ
สวัสดีครับ
โซราตะคุงมาได้จังหวะพอดีเลยเดี๋ยวทำโคโรเกะให้ทานรอแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ
อ๋อขอบคุณนะครับ
โซราตะเองก็ลำบากแย่เลยสิฟุกุโอกะสินะเธอน่าจะย้ายไปพร้อมๆกับพ่อของเธอนะ
เออคือว่า
พูดอะไรกันน่ะลูกผู้ชายก็ต้องทำสิ่งที่ต้องทำอย่างลูกผู้ชายอยู่นะทะเยอทะยานนะทะเยอทะยานใช่ไหมโซราตะ <laughs> Boys Miss Ambitious
ใช่แล้วล่ะมิดไงทานเนื้อกันด้วยล่ะ
ทะเยอทะยานงั้นเหรอ ฉันไม่เคยคิดอะไรใหญ่โตแบบนั้นเลยแฮะ ตอนนี้ ฉันควรจะไปหาพวกคุณพ่อ จะดีหรือเปล่านะ อ๋ออ๋อ ฮะ อ๋อฮะ งบ เออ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 